ซึ่งนักข่าวก็เจอคุณภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีก็ถามแหละนะครับว่าเอ๊ะคดีตากใบที่จะหมดอายุความเนี่ยจะมีการออกพระราชกำหนดนะครับไม่นับอายุความหรือไม่นะครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยคุณภูมิธรรมตอบอย่างไรไปฟังดูครับ
ดำเนินการเป็นรูปธรรมก็ตอนนี้ตำรวจก็ออกไป ขอตรวจค้นบ้านของผู้ที่อยู่ในคดีทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นผู้นำทางทหารผู้นำตำรวจที่อยู่ในคดี และก็ทางปกครองนี่ก็ไปหมดแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นรูปธรรมมีบันทึก มีรูปถ่ายชัดเจนทั้งหมด <coughs> แล้วก็ การกำชับกำชาทั้งหมดนะครับและให้ดำเนินการเนี่ย ก็เป็นหน้าที่ตำรวจเป็นหลักนะครับขณะนี้ก็ อยู่ในกระบวนการที่สืบค้นแล้วก็หาอันนี้ก็เป็นรูปธรรมของการสั่งการนะครับ นอกนั้นก็เป็นอยู่ในกระบวนการยุติธรรมก็เราก็ไม่ได้เข้าไปแทรกแซงกระบวนการยุติธรรม ก็ก็เป็นเรื่องที่ทางกระบวนการยุติธรรมทางศาลต้องเป็นผู้ตัดสิน
ครับบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยก็เดี๋ยวให้ฝ่ายกฎหมายเนี่ยศึกษาอยู่ทุกอย่างต้องไปเป็นไปตามกฎหมาย
อืม
ในเวลาที่เหลืออยู่สามวันนะฮะยังศึกษาอยู่นะทีนี้นักข่าวถามว่ามีการประเมินเนี่ยว่าคดีตากใบเนี่ยมันจะเป็นเงื่อนไขในการก่อเหตุความไม่สงบในพื้นที่ภาคใต้ครั้งใหม่อีกหรือไม่คุณภูมิธรรมบอกว่าเงื่อนไขภาคใต้เนี่ยมันมีอยู่ตลอดอยู่แล้วเป็นเรื่องความมั่นคงของรัฐไทยไม่ใช่ความมั่นคงของรัฐบาลดังนั้นต้องระมัดระวังครับ
ค่ะ
ผมว่าเงื่อนไขภาคใต้มีอยู่ตลอด แล้วอยากจะเรียนว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องความมั่นคงของรัฐไทยนะครับไม่ใช่ความมั่นคงของรัฐบาลเพราะนั้นต้องให้ระมัดระวังคือรัฐบาลทำหน้าที่เต็มที่แต่อย่าเอาเรื่องนี้มากลายเป็นเครื่องการเคลื่อนไหวทางการเมืองที่สร้างปัญหาและไปกระทบกระเทือนกับความมั่นคงของรัฐไทยนะครับเรื่องนี้เซนซิทีฟและละเอียดอ่อนเราทุกคนพยายามทำและจริงๆกระบวนการเนี้ยมันก็มีหลายเรื่องที่จริงๆควรจะได้ไปดูในรายละเอียดไม่ว่านักวิชาการไม่ว่าใครผมว่าทุกคนหวังดีแต่ว่าเออก็อยากให้ดูให้ถ่องแท้ท่วงทั่วเราไม่ได้ปฏิเสธผู้ เอ่อเป็นญาติที่เป็นผู้เสียหายนะครับเราก็ได้พยายามดูจริงๆถ้าจะพูดเรื่องนี้จริงๆต้องไปดูตั้งแต่ต้นว่าเป็นยังไงมีกระบวนการทำอะไรมาแล้ว รัฐบาลที่ผ่านมาในอดีตก็ทำมาโดยตลอดนะครับในทุกเรื่องเพราะนั้นเรื่องนี้รัฐบาลไม่เคยทอดทิ้งไม่เคยนั่น กระบวนการทางกฎหมายก็เคยขึ้นศาลแล้วถึงสี่คดีขึ้นไปแล้วก็มีการ บางคดีซึ่งเป็น ผู้ผู้ผู้ถูกกล่าวหาเป็นประชาชนนะครับเป็นนักศึกษาเป็นเป็นคนหนุ่มคนสาวเนี่ยเราก็ได้ท่านท่านนายกรัฐมนตรีในยุคสมัยหนึ่งก็ได้ประกาศยกเลิกคดีเพื่อจะหวังว่าให้เกิดความสามัคคีแต่ความสามัคคีความรุนแรงมันก็ไม่ลดนะครับเพราะนั้นต้องดูให้ถ่องแท้ว่าความรุนแรงมันมาเกิดจากกรณีอะไร กรณีนี้เป็นเพียงแค่ตัวอย่างของการที่ใช้ในการเคลื่อนไหวทางการเมืองเท่านั้นเองก็อยากให้ให้พิจารณาให้ถ่องแท้แล้วกันผมคิดว่าปัญหาเรื่องตากใบมันสลับซับซ้อนแล้วมันคงต้องค่อยๆดูในหลายๆเงื่อนไข
ข่าวถามต่อนะครับว่ากระทรวงการต่างประเทศนั้นจะต้องมีการชี้แจงองค์กรความร่วมมืออิสลามหรือว่า โอ ไอ ซี ที่จับตามองอยู่หรือไม่นายภูมิธรรมบอกว่ายังไม่มีองค์กรมุสลิมโลกเสนอความเห็นมารวมถึงยังไม่มีการทวงถามซึ่งก็ได้พูดคุยกับทุกภาคส่วนอย่างต่อเนื่องย้ำว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องเก่าเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วแต่หากเป็นเรื่องอื่นอาจเป็นไปได้ที่จะเข้ามาพูดคุยกันรัฐบาลนี้ใช้เงินไปกว่าหกร้อยล้านบาทในการเยียวยาให้แก่ผู้เสียหายอย่างเต็มที่ซึ่งเป็นกระบวนการต่อเนื่องมาไม่ใช่ประเด็นที่ใครจะมองว่ารัฐบาลนิ่งนอนใจยืนยันไม่ได้นิ่งนอนใจนักข่าวถามย้ำนะครับว่าก่อนหมดอายุความมีความพยายามโทรติดตามพลตำรวจเอกพิสารหรือไม่ คุณภูมิธรรมบอกว่าเป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมอย่าใช้ประเด็นนี้มาอ้างรัฐบาลไม่ทำอะไรซึ่งได้ย้ำไปแล้วว่าเป็นความมั่นคงของรัฐและขอให้ดูในข้อเท็จจริงซึ่งได้ทำตามกระบวนการมาหมดแล้ว
แล้วสรุปโพลหรือเปล่าล่ะ
อืม
ไม่ไม่ตอบ
ก็ไม่ตอบ
ว่าไปตามกระบวนการยุติธรรม
ใช่
อืม
ก็คือไม่คือถ้าพูดกันง่ายๆแปลคำคุณภูมิธรรมคือไม่ใช่หน้าที่ของของรัฐบาล
อืม
เพราะมันเป็นความมั่นคงของรัฐเขาบอกว่า
เออ
อา
มันไม่ใช่เป็นความมั่นคงของรัฐบาลนะแต่มันเป็นความมั่นคงของรัฐความมั่นคงของรัฐคือหมายความว่าความมั่นคงของประเทศ
ค่ะ
อันนี้ละเอียดอ่อนยิ่งประเด็นคำถามที่สองที่คุณสถาพรอ่านไปก็คือมันจะเป็นเงื่อนไขนำไปสู่ความรุนแรงที่จะเพิ่มมากขึ้นหรือเปล่า
ครับ
ใช่แต่ถ้าพูดถึงเรื่องของหน้าที่หลักๆเนี่ยก็คงเป็นหน้าที่ของตำรวจเนี่ยนะคะที่หลายคนก็จับตามองว่าภายในสามวันนี้เนี่ยจะสามารถจับกุมมาได้หรือไม่อย่างไรล่าสุดนี้นะคะพลตำรวจเอกกิตรัตน์พันเพชรผบตรเนี่ยให้สัมภาษณ์ถึงความคืบหน้าบอกว่าจริงๆเนี่ยที่ผ่านมานับตั้งแต่เจ้าตัวเนี่ยเดินหน้ารับตำแหน่งตรงนี้ก็มีการปฏิบัติตามคำสั่งศาลทันทีทั้งมีการเร่งรัดการสืบสวน
นะคะ
กำลังติดตาม
จับกุมผู้ต้องหาให้ได้ภายในอายุความ
ความคืบหน้าต่างๆนะครับในคดีไอคอนกรุ๊ป
และก็บอกด้วยว่าตอนนี้มีการทำหนังสือเวียนไปประสานกับตำรวจต่างประเทศมีการเฝ้าระวังการหลบหนีออกนอกประเทศด้วยก็เรื่องของการลงพื้นที่นั้นเนี่ย
แล้ว หกพันกว่ารายแล้วนะครับ ก็ประมาณสองพันล้านต้นๆ หกพันกว่ารายเรา
ทางตำรวจเองก็ไม่นิ่งนอนใจแต่อย่างใดค่ะ
ได้มีการ ดูราย ผมเองก็ได้เดินทางไปที่ภาคเก้าเมื่อวันที่สี่ตุลาคม เพื่อไปสอบถามเรื่องนี้ แล้วก็มีการสั่งการ ให้เร่งรัดดำเนินการสืบสวนติดตามและจับกุมผู้ต้องหาตามหมายจับ ให้ได้ ในอายุความซึ่งผมเองเป็นคนสั่งการ แล้วก็มีการออกวิทยุราชการกำชับ ทุกกองบัญชาการและภูธรจังหวัด ที่ผู้ต้องหาตามหมายจับนั้นมีภูมิลำเนาและมีถิ่นที่อยู่นะครับ ผมเรียนอย่างนี้ครับว่าในการปฏิบัติของตำรวจเนี่ยผมให้แยกแยะเป็นสองส่วน คือด้านธุรการ และด้านการปฏิบัติ ในด้านธุรการเนี่ยเราได้รับหมายจับมาเป็นระยะครับตั้งแต่สิบสองกันยาสามสิบกันยา หนึ่งตุลาและสามตุลานะครับ ทุกระยะเนี่ยเรามีการดำเนินการด้านธุรการในเรื่องการ ลงข้อมูลหมายจับในระบบคราม ซึ่งเป็นระเบียบปฏิบัติของตำรวจ มีการ ประกาศสืบจับ มีการเวียนหนังสือในการสืบสวนติดตามนะครับและมีการประสานกับกองบังคับการต่างประเทศ กองกองการต่างประเทศที่ประสานอินเตอร์โพลแล้วก็ได้มีการออก Red Notice คือหมายจับเป็นที่เรียบร้อยส่วนเรื่องการปฏิบัติอย่างที่ผมนำเรียนนะครับผมเดินทางไปตั้งแต่สี่ตุลานะครับจากนั้นสั่งการด้วยหนังสือให้มีการสืบสวนติดตามจับกุม รวมแล้วจนถึงวันนี้ยี่สิบเก้าครั้งในการเข้าตรวจค้น และการตรวจค้นทุกครั้งผมสั่งการครับว่า ให้บอกพี่น้องสื่อมวลชนไปทำข่าวเลย และขณะเดียวกันเนี่ยพรบอุ้มหายหรือพรบทรมานเนี่ยตำรวจต้องมีกล้อง ทุกครั้งในการปฏิบัติการต้องทำการตามพรบนี้นะครับ
แล้วก็ช่วงท้ายของการแถลงยังบอกด้วยว่าถ้าเกิดประชาชนคนไหนนะมีเบาะแสก็ให้แจ้งตำรวจในพื้นที่ดำเนินการจับกุมทันทีด้วย
สามวันสุดท้ายก็รอดูว่าคดีนั้นจะหมดอายุความลงหรือเปล่านะคะ
ค่ะ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ